วัยรุ่นสร้างตัวฟังกันทางนี้เลยจ้า วันนี้พบกับ Toyota Revo 2.4J Plus Smart Cab Prerunner นะคะ ปี 2018 คันนี้เลยค่ะ ผักกาดเสนอขายเพียงแค่ 419,000 บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้เป็นแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ 419,000 บาท ใครที่กำลังมองหาอยู่วัยรุ่นสร้างตัวนะคะ แนะนำเลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ พี่ๆค่ะเครดิตดีนะคะ ของเราเป็น A Dealer นะคะ สามารถดันได้ทุกเคสแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวกันเลยนะคะ รถทุกคันรับประกันให้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ ตัดหัวตัดท้ายไม่มีแน่นอน ได้รถไปใช้อย่างสบายใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในตัวรถคันนี้กันบ้างเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ด้านในเป็นเบาะผ้านะคะ พี่ๆขาสีดำนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ด้านในสภาพใหม่มากนะคะ ด้านในมีการใช้งานมาเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะพี่จ๋าไม่มีผลต่อการใช้งานต่อไปนะคะ ก่อนส่งมอบรถของเราทุกคันนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดตัวรถให้นะคะ ล้างขัดสีฟอกเบาะสปาเบาะให้นะจ๊ะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ รอรับรถกลับบ้านได้เลย เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้าน สนใจติดต่อหาน้องผักกาดได้เลยนะคะ 0627545445 คันนี้สภาพสวยเลยนะคะ เป็น Toyota Revo 2.4 J Plus Smart Cab Prerunner ปี 2018 ค่ะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าอยากจะแนะนำพี่ๆมากเลย ใครอยู่แถวๆบางแคนะคะ แวะมาหาน้องผักกาดได้เลยนะ ใครอยู่ย่านบางแคกรุงเทพนะคะ แวะมาหาน้องผักกาดได้เลยที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกค่ะ รถมีให้เลือกมากกว่า 400 คันนะคะ สนใจคันไหนมาคุยกันได้เลยนะ ผักกาดสู้ทุกคันดันทุกเคสให้แน่นอน แล้วเจอกันนะคะ อย่าลืมติดต่อมานะ 062-754-5445 บ๊ายบายค่ะ